ครับด้านหลังพระธาตุดอยตุงได้จัดทำจุดชมวิวใหม่นะครับเป็นจุดชมวิวลานธรรมพระธาตุดอยตุงเพิ่งสร้างเสร็จใหม่ๆเลยนะครับก็จะพาทุกท่านมาชมวิว ทะเลหมอกก็คือเดินจากพระธาตุ300 เมตรนะครับ ก็ให้ท่านดูวิว360องศาบน วัดพระธาตุดอยตุงนะครับก็ฝั่งนี้ก็จะเห็นทะเลหมอก
โอ้ไม่เย็นเลยโอ้ยเหม็น
โอ้ถนนสุด
อ๋อ อันนี้ฝนตกเนาะ ฝนตกดินสไลด์ช่วงฝนตกหนักๆ2-3
โอ้โห
อาทิตย์ติดเลยฝนตก
โอ้โหดูหมอก
วันนี้ก็หมอกพรึบ
ยังหนาวซะ โอ้ยมันหน้าหนาวเลยแม่ โอ้ยดูมองด้านล่างไม่เห็นเลยเห็นต้นไม้ใกล้ๆ
มองข้างล่างไม่เห็นมืดตึ๊บ
ต้นไม้ใกล้ๆ โอ้ยแล้วคนอะไรไม่เห็น สวยว่ะสวยมากเลย เราจะบอก แต่มันเหมือนกับเมฆตกลงมาเลย
โอ้ดินสไลด์เยอะนะเนี่ย
เนี่ยมันเหมือนกับเมฆลงมาด้านล่างเลย
ติดมันสไลด์ปิดหมดแล้ว
ก่อนถึงพระธาตุอันนี้ก่อนถึงพระธาตุเนาะ ตรงนี้เป็นทางเดินเท้าขึ้นเนาะใครจะเดินเท้าขึ้นก็ขึ้นตรงนี้ แต่ถ้าใครจะไปถึงที่ขับขึ้นที่กลับมาทางซ้าย รถจอดด้านซ้ายมือเนาะ
ครับด้านหลังพระธาตุดอยตุงได้จัดทำจุดชมวิวใหม่นะครับเป็นจุดชมวิวลานธรรมพระธาตุดอยตุงเพิ่งสร้างเสร็จใหม่ๆเลยนะครับก็จะพาทุกท่านมาชมวิว ทะเลหมอกก็คือเดินจากพระธาตุ300 เมตรนะครับ นี่เป็นจุดชมวิวแห่งใหม่นะครับที่พระธาตุดอยตุง วัดพระธาตุดอยตุง สร้างเพิ่ม ครับ ครับท่านผู้ชมครับวันนี้เป็นจุดชมวิวแห่งใหม่ของพระธาตุดอยตุงนะครับด้านเดินมาจาก ดอยตุงมานะครับจากวัดพระธาตุดอยตุงมาถึงจุดชมวิวจุดแรกนะครับ300 เมตรนะครับแล้วก็จะมีจุดชมวิวแห่งที่2ซึ่งเป็นจุดเด่นมากของวัดพระธาตุดอยตุงนะครับอีก80 เมตรตรงนี้จุดนี้กำลังทำใหม่ๆนะครับที่นั่งเป็นสแตนเลสยังไม่ แบบใหม่มากนะครับตรงนี้ก็กำลังเก็บงานไปเท่านั้นเองนะครับ ค่อนข้างสวยเดี๋ยวจะพา ท่านไปดูจุดชมวิวจุดที่2นะครับ ไปอีก จากจุดแรกไปอีก80 เมตรนะครับ ก็ด้านล่างเป็นทะเลหมอกมองอะไรก็ไม่เห็นเลยทีเดียว จุดนี้ก็ถือว่าเด็ด ครับนี่เป็นจุดชมวิวแห่งใหม่นะครับก็มีฝนปรอยๆนิดๆนะครับ เพิ่งปลูกหญ้าปลูกอะไรก็อย่าลืมมาชมมาติดตามกันนะครับ สวยมากนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นเหวลึกลงไปเลยดิ่งลงไปให้ทุกท่านเห็นนะครับ เราก็มาพามาดูเป็น แรกๆเลย น่าจะเป็นจุดที่สวยงามจุดหนึ่งของจังหวัดเชียงรายเลยทีเดียว
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย